อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ พบกับพี่พึ่งในเกม Coin Master วันนี้ก็จะมาสอนรับสปินฟรีเนาะง่ายๆได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปที่ App Store แล้วก็พิมพ์ว่า Daily Reward D A I L Y นี่ ตัวแรกเลยนะจ๊ะ นี่กดเข้าไปเนาะ ก็แอปก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ป่ะ พอเรากดเสร็จแล้วเนาะ เราก็กดเปิดเลยจ้า นี่ต้องรอสักแป๊บหนึ่งเนาะ รูปร่างหน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ก็จะมีบวกทั้งเงินบวกทั้งสปินเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาพาบวกสปินก่อน นี่ บวกสปินก็อันแรกเลยเนาะ แล้วก็กดแคม เสร็จแล้วมันก็จะมีโฆษณาแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะทุกคน นี่มันก็จะขึ้นมา ยี่สิบห้า นี่ได้มาแล้ว ยี่สิบห้า แล้วเราก็กดเก็บเนาะ มันก็จะเพิ่มมา ยี่สิบห้า สปิน ก็เพิ่มไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวลองดูรอบสองว่าจะได้หรือเปล่า เพราะก็เพิ่งลองใช้ครั้งแรกเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะ ปิ้งโฆษณา ไม่ได้เนาะทุกคนก็แสดงว่า limit มันอยู่ที่ ยี่สิบห้า สปินต่อวันเนาะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะจ๊ะ นี่ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยเนาะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย